Jessica Alba คือนักแสดงหญิงชาวอเมริกันที่มีผลงานภาพยนตร์และซีรีส์มาแล้วมากมายหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Sin City ของผู้กำกับโรเบิร์ตโรดริเกซ Fantastic Four หนังซูเปอร์ฮีโร่ที่โด่งดัง Dark Angel ของผู้กำกับชื่อดังเจมส์คาเมรอน Jessica Alba จะโด่งดังมากๆในช่วงปี 2000 ต้นๆ โดยเฉพาะปี 2005 เธอมีผลงานภาพยนตร์อยู่หลายเรื่องเลย ช่วงนั้นคือยุครุ่งโรจน์ของเธอโดยแท้จริง Jessica Alba เป็นนางแบบและนักแสดงที่มีหน้าตาสะสวย และหุ่นที่สุดแสนจะ perfect เรียกได้ว่าถ้าใครได้เห็นหุ่นเธอแล้วก็มีน้ำเยิ้มกันเลยทีเดียว เธอสูง 169 เซนติเมตร สัดส่วน 34 24 34 ผิวสีแทน โอ้ว้าว เธอคือผู้หญิงที่โคตรเซ็กซี่แห่งยุคเลย ถึงแม้ว่าตอนนี้เธอจะมีอายุ 40 ปีแล้ว แถมมีลูกอีก 3 คน แต่กาลเวลาก็ทำอะไรเธอไม่ได้เลย ZAX Studio present 10 อันดับหนังของดาราสาวสุดเซ็กซี่ Jessica Alba Jessica Alba นั้นมีผลงานการแสดงมากมายครับ แต่วันนี้เราจะมาจัดอันดับกันว่า 10 อันดับภาพยนตร์ของเธอนั้นจะมีเรื่องอะไรกันบ้าง ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว มาเรามาโบ๊ะบะกัน เซฮ่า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 อันดับที่ หัวใจรักสถานโลก เรื่องราวของหนุ่มชาวอังกฤษที่ถูกส่งตัวมายังเกาะบอร์เนียวของประเทศมาเลเซียในช่วงทศวรรษที่ 1930 เพื่ออยู่กับชนเผ่าในมาเลเซียในฐานะตัวแทนของสหราชอาณาจักร หนุ่มชาวอังกฤษได้พบกับสาวสวยของคนท้องถิ่น คนพื้นเมืองเผ่าล่าหัวมนุษย์มีธรรมเนียมให้สาวสวยในหมู่บ้านไปอยู่ด้วยโดยทำหน้าที่เป็นครูนอนสอน เธอได้สอนภาษาและวัฒนธรรมให้แก่เขา ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันจนเกิดเป็นความรัก หัวใจรักสถานโลกได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.6 คะแนน ส่วนในเว็บมะเขือก็ได้คะแนนจากฝั่งผู้ชมไป 67% ใช้ทุนสร้างไปถึง 12 ล้านเหรียญ แต่กลับทำรายได้ไปเพียงแค่ 57,524 เหรียญเท่านั้นเอง แหม่เจ๊งยับเลยครับ หนังเรื่องนี้แสดงนำโดย Jessica Alba และฮิวแดนซี่ เจสสิก้ารับบทเป็นสาวสวยของชนเผ่าที่ต้องมานอนสอนภาษาและวัฒนธรรมให้กับพระเอก ขอบอกเลยครับว่าหนังเรื่องนี้คือดีมาก Jessica Alba ทั้งสวยทั้งเซ็กซี่ very good ถึงคำวิจารณ์และรายได้ไม่เข้าเป้า แต่ว่าความสวยของเจสสิก้าเข้าเป้าแน่นอนครับคุณผู้ชม อันดับที่ 9 มาเชเต้ ระห่ำกระฉูด เรื่องราวของอดีตตำรวจเม็กซิกันนามมาเชเต้ที่มีความแค้นในอดีตอันเลวร้าย แต่ปัจจุบันเขาคือนักฆ่าปามีด เขาถูกจ้างให้ลอบสังหารประธานาธิบดีแม็กลัฟฟิน แต่เขากลับโดนหักหลังโดยผู้ว่าจ้าง เขาโดนลูกน้องยิงคอหอยแบบจังๆ แต่กลับรอดตายหวุดหวิด มาเชเต้เลยเพิ่มทวีคูณความแค้นมากขึ้น เขาต้องร่วมมือกับสาวรถบรรทุกลัส บาทหลวงที่เขานับถือพาเดร เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ชำนาญซาทาน่า เพื่อจัดการนักค้ายาเสพติดทอเรส และล้างแค้นเพื่อตัวเขาเอง มาเชเต้ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.6 คะแนน ส่วนในเว็บมะเขือได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไปถึง 72% และได้คะแนนจากฝั่งผู้ชมไป 63% ใช้ทุนสร้างทั้งหมด 10.5 ล้านเหรียญสหรัฐ ทำรายได้ทั้งหมด 44.1 ล้านเหรียญสหรัฐ ถือว่าเป็นหนังทุนต่ำที่ทำกำไรได้มหาศาลเลยครับ ในเรื่องนี้ Jessica Alba รับบทเป็นซาทาน่า เจ้าหน้าที่ตำรวจสาวสวยสุดเซ็กซี่ที่มาช่วยมาเชเต้ละห่ำในเรื่องนี้เราจะได้เห็นเจสสิก้าเปลือยทั้งตัว ถึงจะไม่ได้เปลือยผ้าจริงๆก็เถอะ อันดับที่ 8 ผีขยันมือขยี้ เรื่องราวของปีศาจร้ายที่ได้สิงมือของแอนตันเด็กหนุ่มจอมขี้เกียจเพื่อใช้ฆ่าคน แอนตันและเพื่อนๆจึงต้องหาทางกำจัดมือปีศาจนี้ ก่อนที่มันจะครอบงำชีวิต และทำลายมอลลี่ผู้เป็นหวานใจของเขา ผีขยันมือขยี้เป็นภาพยนตร์แนวคอมเมดี้ที่ดูได้เพลินๆครับ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.2 คะแนน ส่วนในเว็บมะเขือก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไปเพียงแค่ 15%แล้วก็ได้คะแนนจากฝั่งผู้ชมไปเพียงแค่ 58%แม่เป็นคำวิจารณ์ที่น้อยมากๆครับ ในเรื่องนี้ Jessica Alba รับบทเป็นมอลลี่ แฟนสาวสุดสวยของแอนตันที่อยากจะมีเซ็กแท้ๆแต่ได้มือผีเวนตะไลมาก่อกวนได้กวนดี แม่แต่ Jessica Alba ในเรื่องนี้ดูสวยหวานมากๆครับ ตอนนั้นเธอยังดูเด็กน้อยอยู่เลย อันดับที่ 7 ฮันนี่ขยับลักจังหวะหลอน เรื่องราวของฮันนี่แดเนียลนักเต้นฮิปฮอปวัย 22 ปีที่เซ็กซี่ และมีจิตใจเข้มแข็งในย่านอีสต์ฮาเลมของนิวยอร์ก เธอมีความฝันที่จะทำให้มันยิ่งใหญ่ในฐานะนักออกแบบท่าเต้นมิวสิกวิดีโอ เธอสอนเต้นฮิปฮอปที่ศูนย์เยาวชนในท้องถิ่น และสนับสนุนให้เด็กๆในท้องถิ่นเข้าร่วมเพื่อไม่ให้พวกเขาออกไปข้างนอกถนน และพ้นจากปัญหา เมื่อโชคส่องมาที่ฮันนี่ในรูปแบบของผู้กำกับมิวสิกวิดีโอชื่อดังชื่อไมเคิลผู้คัดเลือกเธอในมิวสิกวิดีโอหนึ่ง เธอได้รับการสนับสนุนให้เปลี่ยนจากนักเต้นเป็นนักออกแบบท่าเต้น แต่ความสำเร็จอย่างกระทันหันของฮันนี่มาพร้อมกับราคาที่แสนแพง เมื่อไมเคิลพยายามที่จะทำลายอาชีพของเธอ ฮันนี่ขยับลักจังหวะหลอนได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.4 คะแนน ส่วนในเว็บมะเขือก็ได้คะแนนจากผู้ชมไป 71% หนังเรื่องนี้ได้ทุนสร้าง 18 ล้านเหรียญสหรัฐ ทำรายได้ทั้งหมด 62.2 ล้านเหรียญสหรัฐ ถือว่าเป็นหนังที่ได้กำไรมหาศาลเลย ในเรื่องนี้ Jessica Alba รับบทเป็นฮันนี่เดเนียลนักเต้นและครูสอนเต้นที่ต้องทำงานเป็นบาร์เทนเดอร์และคนเช็คสต็อก จนกระทั่งเธอได้พบกับโอกาสทอง เมื่อเธอประสบความสำเร็จที่ดูแล้วเหมือนฝันเพราะทุกอย่างช่างดีเหลือเชื่อ หนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังแนวเต้นอีกเรื่องครับที่ต้องดูเลย อย่างน้อยก็มาดูเจสสิก้ากันหน่อยครับ สมัยเป็นสาวน้อยนี่สวยน่ารักมากๆ อันดับที่ 6 ดิ่งลึกฉกมหาภัย เรื่องราวของคู่รักนักดำน้ำผู้ฝันถึงการตามล่าสมบัติที่ซ่อนอยู่ จนเมื่อวันหนึ่งที่พวกเขาพาเพื่อนอีกสองคนมาผจญภัยในวันพักผ่อน สิ่งที่พวกเขาไม่คาดฝันคือ การค้นพบเรือโจรสลัดที่ล่ำลือกันว่ามีทองคำมูลค่านับล้านดอลลาร์ซุกซ่อนไว้ แต่แล้วโชคที่ได้มาอย่างเหลือเชื่อต้องพลันสูญไปอย่างรวดเร็ว เมื่ออาชญากรกลุ่มหนึ่งได้ยินสิ่งที่หนุ่มสาวทั้งสี่คนนี้พูดถึง การค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตในครั้งนี้ ได้กลายเป็นการไล่ล่าที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน หนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก IMDb ไป 5.9 คะแนน ในเว็บมะเขือฝั่งของนักวิจารณ์ก็ได้ไป 21%ฝั่งของผู้ชมก็ได้ไป 57%ใช้ทุนสร้างไปถึง 50 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่กลับทำรายได้ไปเพียงแค่ 44.4 ล้านเหรียญสหรัฐ ถือว่าเป็นหนังที่ขาดทุนครับ ดิ่งลึกฉกมหาภัยนำแสดงโดยพอลวอลเกอร์และ Jessica Alba ในเรื่องนี้ Jessica Alba รับบทเป็นแซม นิโคลสัน แฟนสาวแสนสวยของเจเลตพระเอกของเรื่อง พูดง่ายๆ เธอก็เป็นนางเอกนั่นแหละครับ แม้ว่าคำวิจารณ์และรายได้ไม่เป็นที่น่าพอใจสักเท่าไหร่ แต่เราก็ให้อภัยได้ครับ เพราะหนังเรื่องนี้เจสสิก้าเซ็กซี่ทั้งเรื่องเลย อันดับที่ 5 โชคหลักนายชักจัดให้ เรื่องราวของชาลีโลแกนชายหนุ่มที่สาวโสดทั้งเมืองตอคิวเข้าแถวอยู่หน้าประตูห้องนอน นั่นก็เพราะแค่คืนเดียวที่ได้กุ๊กกิ๊กกับเขา รับประกันได้เลยว่าพวกเธอจะได้รับพรวิเศษให้พบรักแท้ในชีวิต แต่เมื่อชาลีเกิดสะดุดรักสาวสวยแคม
แคมนอกหรือแคมในแฮ่
เมื่อชาลีรักแคมเข้าอย่างจัง พรวิเศษที่ว่าก็กลับมาย้อนเล่นงานเขา เวลานี้ผู้หญิงคนเดียวที่เขาหวังแต่งกลับเป็นคนที่เขาไม่ได้แอม
แม่โบบะแฟนไม่ได้คือเศร้าแท้
แถมดีไม่ดีเขายังอาจเสียเธอไปตลอดกาล โชคลักครั้งนี้จะเข้าข้างชาลีบ้างไหมนอ โชคลักนายชักจัดให้ได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.6 คะแนน ส่วนเว็บมะเขือได้คะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์ไป 5% ได้คะแนนจากฝั่งผู้ชมไป 57%แม่เป็นคะแนนที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินจริงๆครับ โชครักนายชักจัดให้นำแสดงโดยเดนคุกและ Jessica Alba โดยในเรื่องนี้เจสสิก้ารับบทเป็นแคม สาวสวยจอมซุ่มซ่ามแต่เซ็กซี่ที่มาพิชิตหัวใจของหมอชาลีโลแกนได้ เรื่องนี้เจสสิก้าเซ็กซี่อีกแล้วครับคุณผู้ชม อันดับที่ 4 Fantastic Four สี่พลังคนกายสิทธิ์ นี่คือภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่สุดโด่งดังของ Marvel Comics ที่สร้างโดย 20th Century Fox Fantastic Four ที่สร้างโดย Fox มีทั้งหมด 2 ภาคด้วยกันครับ Jessica Alba รับบทเป็นซูซาน ซูสตอม หรือ Invisible Girl สาวน้อยพลังล่องหน ถึงแม้ว่าเวอร์ชันนี้จะได้รับคำวิจารณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่ผมว่าเวอร์ชันนี้ดีที่สุดแล้วนะ ถ้าเทียบกับเวอร์ชันของปี 2015 อย่างน้อยซูซานก็สวยแถมเซ็กซี่แหละวะ ถึงเวอร์ชันนี้คำวิจารณ์จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ แต่ Fantastic Four ทั้งสองภาคนี้ก็สามารถทำรายได้อย่างมหาศาลเลย ลงทุนไป100กว่าล้านเหรียญ แต่ทำรายได้ไปถึง 300 กว่าล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ดีงามมากๆเลย แถมผมว่า Jessica Alba คือซูซานสตอมที่สวยที่สุดอีกด้วย ผมว่าเธอก็เหมือนใน comic อยู่นะ อันดับที่ 3 โคตรเพชฌฆาตแค้นข้ามโลก การกลับมาอีกครั้งของพระเอกนักบู๊เจสันสเตทแฮมในบทอาร์เธอร์บิชอปนักฆ่าระดับพระกาฬที่ต้องการวางมือและใช้ชีวิตอย่างปกติสุขอย่างคนทั่วไป เขาจึงตัดสินใจไปใช้ชีวิตที่เงียบสงบต่างเมือง แต่แล้วก็มีเรื่องให้อาร์เธอร์ต้องหวนกลับเข้าสู่วงเวียนการฆ่าอีกครั้งจนได้ เมื่อจู่ๆเคลนได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมแผนต่อรองอันร้ายกาจหากอาเธอร์ต้องการช่วยชีวิตคนรักของเขาที่ถูกจับตัวไป เขาต้องสังหารสามนักธุรกิจใหญ่ให้แนบเนียนเหมือนเป็นแค่อุบัติเหตุ และมีเงื่อนไขว่างานชิ้นนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด โคตรเพชฌฆาตแค้นข้ามโลกได้คะแนนจาก IMDb ไป 5.7 คะแนนครับ ส่วนในเว็บมะเขือก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป 30%ได้คะแนนจากผู้ชมไป 40%หนังเรื่องนี้ใช้เงินลงทุนสร้างไปถึง 40 ล้านเหรียญทำรายได้ไปถึง 125 ล้านเหรียญครับ เป็นหนังที่คำวิจารณ์ก็ไม่ได้ดีอะไรครับ แต่สามารถทำรายได้มหาศาล โคตรเพชฌฆาตแค้นข้ามโลกนำแสดงโดยเจสันสเตทแฮม Jessica Alba และทอมมี่ลีโจน ในเรื่องนี้เจสสิก้ารับบทเป็นจีน่า คนรักของอาเธอร์ที่ถูกจับตัวไปเป็นตัวประกัน แม่ เธอเป็นตัวประกันที่เซ็กซี่ที่สุดแล้วครับ
ใส่ฮ่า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 
อันดับที่ 2 เมืองคนตายยาก เรื่องราวของเมืองที่ไม่มีคนดีหน้าไหนจะกล้าเหยียบเข้าไป หรือแม้แต่จะเฉียดกายเข้าใกล้ เพราะทุกซอกทุกซอยทั่วทุกที่เต็มไปด้วยความรุนแรง มันเป็นสวรรค์ของอาชญากรดีๆเลยแหละ แต่ในค่ำคืนหนึ่ง ชายสามคนกำลังจะเปลี่ยนชะตากรรมของเมืองด้วยมือของตัวเอง พวกเขากำลังจะเล่นเกมล่าอันตรายที่เดิมพันด้วยชีวิต มหานครแห่งบาปกำลังจะอาบโชกไปด้วยเลือด หนังเรื่องนี้ได้รับคำชมอย่างมาก โดยเฉพาะฉากแอคชั่นมันสะใจ และการเล่าเรื่องที่โดดเด่นด้วยการหยอดกิมมิคเล็กๆ จากการแต้มสีให้กับวัตถุที่ซ่อนนัยสำคัญ ภายใต้งานภาพแบบขาวดำตามสไตล์หนังฟิล์มนัวร์เพื่อสะท้อนถึงโลกสีเทาที่ไม่มีใครดีเลย หรือบริสุทธิ์แบบ100%เมืองคนตายยากได้คะแนนจาก IMDb ไป 8 คะแนนครับ ส่วนเว็บมะเขือก็ได้คะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์ไป 77%จากฝั่งผู้ชมไป 78%หนังเรื่องนี้ใช้ทุนสร้าง 40 ล้านเหรียญสหรัฐ ทำรายได้ไป 160 ล้านเหรียญสหรัฐ ถือว่าได้กำไรมหาศาลเลยนะครับ เมืองคนตายยากกำกับโดยแฟรงค์มิลเลอร์นำแสดงโดยบรูซวิลลิส Jessica Alba ไคลโอเว่น โดยในเรื่องนี้เจสสิก้ารับบทเป็นแนนซี่ สาวสวยสุดเซ็กซี่ที่มาพร้อมกับลีลาการเต้นอันเร่าร้อน ในหนังเรื่องนี้เป็นภาพขาวดำก็จริงครับ แต่มันก็ยังยับยั้งความเซ็กซี่ของ Jessica Alba ไม่ได้เลย อันดับที่ 1 หลับเป็นตื่นตาย เรื่องราวของเคตันที่ดูเหมือนว่าเขาจะมีทุกอย่างทั้งคู่หมั้นสาวสวยซาเมนทาทั้งคุณแม่ที่แสนดี ธุรกิจก็รุ่งโรจน์แต่ว่าหัวใจของเคตันกลับย่ำแย่และต้องการการผ่าตัดโดยด่วน ระหว่างที่หมอกำลังผ่าตัดเขา โดยหมอแน่ใจแล้วว่าเขาสลบจากฤทธิ์ยาแน่นอน แต่ความจริงแล้วเคตันไม่ได้สลบไปครับ ถึงแม้เขาจะนอนหลับตาอยู่ แต่ว่าเขากลับได้ยินเสียงของหมอขณะที่ผ่าตัด เขาได้ยินสิ่งที่เลวร้าย และนั่นอาจทำให้เขาหลับไปตลอดกาล หลับเป็นตื่นตายได้คะแนนจาก IMDb ไป 6.5 คะแนน ส่วนในเว็บมะเขือก็ได้คะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์ไป 23%ได้คะแนนจากฝั่งผู้ชมไป 54%หนังเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปทั้งหมด 8.6 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่สามารถทำรายได้ไปถึง 32.7 ล้านเหรียญสหรัฐเลยครับ ถือว่าเป็นหนังที่ทำกำไรได้ไม่น้อยเลย ในหนังเรื่องนี้ Jessica Alba รับบทเป็นซาแมนธาแฟนสาวสุดสวยของเคลตัน เธอทั้งสวยและเซ็กซี่ และทั้งใจดี
หรือเปล่านะ
นี่แหละครับ 10 อันดับหนังของ Jessica Alba ที่เราได้จัดมา Jessica Alba นั้นถือว่าเป็นนักแสดงที่ผมชื่นชอบอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ผมละชื่นชอบเธอจริงๆ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ถ้าให้จัด 10 อันดับของ Jessica Alba คุณจะจัดเรื่องอะไรกันบ้าง มาโบ๊ะบะกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ ZAX Studio ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ช่องของ ZAX Studio ด้วยนะครับ ถ้าคุณคือคอหนังคอการ์ตูน เราคือเพื่อนกันครับ
เสฮ่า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 